อยู่ไหนเนาะเนาะ
อยู่ในอุดรเลยล่ะข้าน้อย อยู่ในอุดรข้าน้อย ในอุดรก็ไปมาอยู่ดอกแถวนี้แต่ว่าหากบ่เคยมาวัดนี่จักเทื่อมาแต่หัดวัดพ่อใหญ่เฮา
ครับ
ครับไปฮอดแต่วัดพ่อแท่น เออบ่เคยมาลูกเต้าเล่าหลานพามาอีพ่ออีแม่พ่อแม่ครูบาอาจารย์พามาเลยได้มา ครับ
อ๋อที่กำลังร่วมอยู่นี่ก็คือพ่อพราหมณ์มาจากคนละทั้งว่างคนละครับผมแต่สูงอยู่
ว่าจังไดพ่อมื้อใดเหมาะจังได
สิเฮ็ดอีหยังเนาะข้าน้อย
ว่ารูปเอ่อรูปเหมือนเรา
ล่าสุดครับนี่
ปั้นรูปเหมือนปูนี่ล่ะ
อืม
รูปเหมือนเราจะมาวันที่ยี่สิบห้า
มาวันที่ยี่สิบห้า
แต่
ครับมื้อนี้ได้ครับ
พิธีบวงสรวงหรือพิธีอันเนี้ยต้อง
ต้องทำก่อน
ครับพ่อเบิ่งว่าต้องแบบไหนแบบไหน
ต้องทำก่อนเราต้องฐานทำฐานไว้ฐาน
ฐานฐานทำ
ฐานทำไว้แล้ว
ครับ
ทำไว้แล้วก็ต้องทำพิธีบวงสรวงก่อน
ครับ
ครับพอบวงสรวงเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่อยอัญเชิญเพิ่นมา เฮาเฮ็ดทำพิธีบวงสรวงไว้ก่อนเป็นแท่นพระท่านก่อน เสร็จสรรพเรียบร้อยเมื่อองค์ท่านมาประทับแล้วค่อยทำพิธีเบิกเนตรค่อยบวงสรวงอีกรอบหนึ่ง
อ๋อ
ครับเพราะว่าเฮาต้องทำแท่นไว้ก่อน
ทำสองเทื่อ
ครับต้องทำสองครั้ง
แต่ต้องเอ่อเฮ็ดก่อนวันที่ยี่สิบห้าเนาะพ่อ
ครับต้องเฮ็ดก่อนครับหน่อย ต้องเฮ็ดก่อน
มีอิหยังแน่จังซี่ก็ให้พ่อเขียนรายละเอียดบอกลูก
ครับมันก็ในการทำพิธีมันก็มีบายสีเทพบายสีพรหม บายสีหลักบายสีต่อบายสีปากชามเฮานี่แหละ นะแล้วก็เครื่องกิยาสังเวยต่าง ๆ ก็คือผลไม้เก้าอย่าง ถ้าเฮาอยากจะให้ภูมิสันตำผู้ดูแลภูมิวัดผู้ไว้นั้นมันก็มีหัวหมู หมูเห็ดเป็ดไก่ทุกอย่าง
ไอ้ไอ้ไอ้ผลไม้นี่ต้องกำหนดสีบ่พ่อคือจังได
บ่
ร่วมได้
ผลไม้มงคลเก้าอย่าง ร่วมกันเบิดแล้วแต่ลูกศิษย์ลูกหาเรือไทยบ้านผู้นี้อยากเอานี่มากก็เอามา
บ่บ่บ่
เอามาสมทบกันได้ไม่กำหนด ไม่กำหนด ผลไม้เป็นผลไม้ที่สะอาด มนุษย์คนเฮานี่แหละกำหนดกันเอง <laughs> เทพเขาฉันผลไม้แต่มนุษย์คนเฮาไปกันไปกำหนดกันเองว่าต้องเป็นนั่นนั่นต้องเป็นที่จริงแล้วผลไม้ มันเป็นผลไม้ที่สะอาดสะอาดหมดทุกอย่างทุกแนว
ได้หมด
นะได้หมดนะ อ่าเพียงแต่แค่ว่ามนุษย์คนเฮาเนี่ย สมมติว่าอายะเอาบักทันมาเด้อมันบักทันมันน้อยหนา บักเขียบมันน้อยหนา บักละมุดมันขุดออกหากันนะไม่ได้ว่าที่จริงแล้วเขาเป็นผลไม้ที่สะอาดบริสุทธิ์หมด
มันสมซื้อมันติ
ครับ เพียงแต่คนเราเนี่ยสมมุติของมันเองเฉยๆอ่าสมมุติเพราะฉะนั้นแล้วได้เมิดถ้าพี่เอาดอกไม้จังฟักทองสิเห็นบ่เนี่ย อ่ามาฟักก็เป็นทองเขาก็ว่าเอาบักฮุงกับฮุงเฮืองเหลืองเหลื่อมไปอย่างนั้นเห็นบ่เนี่ย อ่าท่วงเอาว่าเอาเฮ็ดเอาทำเอามันอยู่ที่เฮาแท้ที่จริงแล้วเทพ หรือเจ้าผู้มาเพิ่นบ่ได้ว่าว่าแต่แต่ลูกเต้าเล่าหลาน นะคารวะเพิ่นถวายถ้วยเทพทำให้ถูกต้องดีเบิด เอ้ มีแต่คนเขาว่า
เมื่อใดเมื่อใดบัดนี้พ่อว่าต้องเอ่อ
สิท่านบ่ล่ะบัดเนี่ยปกติแล้วต้องจะต้องทำวันพุธวันพฤหัสบดี
พรุ่งนี้ก็วัน
สิบเจ็ดวันวันพุธ
โอ้ย
วันนี้วันพุธ
วันพุธเออพรุ่งนี้
พรุ่งนี้พฤหัส
อาทิตย์หน้าตรงกับวันไหน
ต้องเอาปฏิทินมาดู
เออมาเบิ่งในเด้อเพราะพอพามกับติดงานหลายที่เบิ่งซะก่อนเบิ่งซะก่อนว่ามันถึงวันหนัง
เอาเบิ่งเบิ่งในโทรศัพท์ก็ได้
ยี่สิบสี่พอพามติดงานค่ะหน่อย
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
อ่า
ยี่สิบห้ากับอันเชิญเพิ่นนะ
อ่ายี่สิบห้า ยี่สิบห้าทำตอนเช้าก็ได้นะยี่สิบห้าตอนเช้า
เอาพ่อพ่อบ้าน
ครับยี่สิบห้าตอนเช้านะ
ยี่สิบห้าวันพฤหัส
เซิร์น
ครับวันพฤหัส
เซิร์นเพิ่นตอนเย็นบ่
ตอนเช้า ต้องทำตอนเช้าบวงสรวงตอนเช้ายังไม่แรงเส้นขึ้นเลยก็ได้ ไม่เป็นไร คือท้อต้องทำให้ได้ก่อน
จากว่าเพิ่นเดียว
เชิญขึ้นแล้วก็เบิ่งเนตรบ่พ่อ
ครับเพื่อนขึ้นแล้วก็เบิงเนตรเด้อ
กันแล้วเทียเดียวอยู่ที่เนาะ
แล้วเธอเดียวเมื่อนั้นน่ะก็ถือว่าเฮาบอกโฮมศรัทธาญาติโยมเธอเดียว
ยี่สิบห้าแล้วเนาะ
ครับยี่สิบห้าพอยี่สิบสี่ปูนสิไปตั้งศาลพ่อพุ่มพ่อพุ่มเขาเจ้าอยู่วังสามหมออยู่วังสามหมอฮะก็โทรมาวังหนึ่งอะเพราะเป็นครูบาอาจารย์โทรมาวังหนึ่ง
ผลไม้เก้าอย่าง
มันสิถือ
บัวมากก็ได้
เราสิมาตั้ง
อืม
ในโศกน้ำปูเพิ่นอยู่ให้สัจจะ
ก็คือ
เดียวไว้เพิ่นนำไปเขาฝันหนึ่งเก้าสี่หนูก็เลยมักหนึ่งมักสี่เก้านั่นล่ะค่ะ แต่ว่ามันพอไปออกหนึ่งเก้าแต่ก็ได้เมื่อนึงนี่ล่ะบ่ได้หลาย
อ่าผู้ใดออกกับผู้นั้นล่ะเป็นเป็นบุญอ่าไปสีร่วมหยังเขาก็บอกบอกอ่าพี่น้องป้องปายกันเอา
ได้น้อยก็
อ่าผล
ซอยตามน้อยก็ธรรมดา
ไม้ ซอยกันค่ะเชิญเด้อค่ะ
มากก็บ่เป็นหยังมาเป็นน้ำใจคือเก่าเนาะคนเฮาก็ได้
เป็นอันว่าวันที่ยี่สิบห้าตอนเช้าเนาะโบกะพากันจัดการทั้งนี้แล้วก็เรื่องใบสีได้ล่ะลูกทั้งไหนล่ะทั้งไหนผู้เป็นใบสี
เดี๋ยวเอ่อ
เอออ่าพอได้
มีมีอย่างแน่ให้
แต่ว่าต้องให้
พ่อเขียนรายละเอียดเนาะ
เขียนรายละเอียดต่างๆไปให้
อ๋อ จ้าจ้ามันก็เฮาก็เอาคร่าวๆนี่แหละไม่ต้องไปทำอะไรให้มากมายขออย่างเดียวคือเรามีใบสีเทพใบสีพรม
เอากระดาษมาเขียนเนี่ย
ใบสีปากชามซ้ำนี่ก็ได้นะมาตั้งมีหลักมีตอก็ได้นะ
เอานี่เอา
เออเอาเอาน้ำตา
เอาเขียนเขียนตามคำบอกของครูของคุณพ่อ
เอาใบ
ภาพมันหลายสิ่งหลายอย่างแล้ว
ครับ
ใบสีอะไรบ้าง
ใบสีเทพ
เออเอาเขียนนะเป็นแปลนละหนึ่งหนึ่งคืออะไร
หนึ่งคือใบสีเทพ
บายสีเทพ
อ่าสองใบสีพรม
ยังละยังละ
อย่างละหนึ่งคู่ แล้วก็เอาใบสีปากชาม
บายสีหยังก็ตาม
ใบพรม
บายสีปากชาม
บายสีพรหมบ่
อ่าใบสีพรมแล้วก็ใบสีปากชามอ่าอย่างละหนึ่งคู่อย่างละหนึ่งคู่
แล้วก็
บายสีปากชาม
อย่างละหนึ่งคู่
เอออย่างละหนึ่งคู่เอาซ้ำนีลา
สีปากชาม
อ่าปากชาม
ปากชาม
อ่าอย่างละหนึ่งคู่อ่าแล้วทีนี้ผลไม้เก้าอย่าง
ผลไม้เก้าอย่าง
อ่าผลไม้เก้าอย่าง เทียนชัย เทียนชัยหนึ่งหนึ่งอัน เทียนรองสองเทียนชัยนี่คือให้ท่านเจ้าอาวาสหรือใครที่เป็นตัวแทน
เทียนชัยเท่าไหร่ละ
อ่าเทียนชัยหนึ่งหนึ่งหนึ่งเล่ม
อืม
เทียนตัวเป็น
แล้วก็เทียนหยังค่ะ
แล้วก็เทียนรองหนึ่งคู่
เทียนรอง
อ่าเทียนรองหนึ่งคู่ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วคือเทียนวิปัสสี
เทียนวิ
เทียนวิปัสสีนี่หมายถึงว่าหลายๆสีใครที่เป็นเจ้าภาพก็แล้วแต่
จัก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 
จักเล่มก็แล้วแต่เขาหน่อย
คล้ายๆ
ก็แล้วแต่เนาะ
ครับครับ
เทียนวิปัสสี
ครับนั่นแหละแล้วแต่เพราะว่าแล้วบางครั้งนี่ครับผู้ไปเฮ็ดเนี่ยก็คือ สมมติว่าผู้นี้เกิดวันอังคารมามาอ่าสีชมพูก็มาจุดของเจ้าของเป็นตัวแทนวันอาทิตย์ถึงวันนั่นอ่าเป็นอย่างสั้นนะ
จุดเล็กน้อยจุดน้ำเค้กอะไร
ครับนั่นแหละจังสั้นล่ะคือเขาเรียกว่าเทียนวิปัสสีบัดนี้เขามันมาครบเจ็ดคนเนี่ยเฮ็ดจังไดจากจุดจากสิบคนหรือเศร้าคนเฮาก็เอามาไว้หลาย ๆ ก็บูชาก็แล้วแต่เขาจะบูชาเพราะเทียนชัยการบูชาเทียนชัยแล้วพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทำให้แล้ว เสร็จพิธีแล้ว เมื่อเฮาดับแล้วเฮาเอามาไว้บ้านเฮาไปจุดบ้านเฮาก็ทำให้ชีวิตครอบครัวหุ่งเรืองเหลืองเหลื่อม
ครับ
นะมันเป็นอย่างสี่นะอันนี้คือการทำพิธีนะถ้าบ่ซั่นเฮาก็บ่รู้จัก
ครับ
เออนั่นแหละไฟเกิดที่ใดแล้วก็เขียนไว้ว่าอ่าตอนนี้ประธานใครเป็นคนจุดเทียนชัยจุดเทียนรองก็ให้เขียนไว้ หาเจ้าภาพมา หาเจ้าภาพผู้ใดที่เป็นเจ้าภาพนะอ่าคือไปเฮ็ดให้วัดแต่ละวัดนั่นล่ะหาเงินเข้าวัดซอยสร้างวัดสร้างว่า
เทียนสิบสองสีนี่ใส่ใส่ใส่สิบสองสีบ่ค่ะ
สิบสองสีก็ได้ลูกนะเขาเรียกว่าเทียมวิปัสสี
เอามา
เทียนวิปัสสีนี่
อืม
แล้วแต่คนเดียวจุด
เทียนวิปัสสีนี่ไม่
อ่าไม่จำกัด
ไม่จำกัด
อ่าไม่จำกัดเออ
ขายค่ะ
เพราะว่าเพิ่นอาจจะผู้นึผู้ใดเกิดวันพุธก็จะจุดสีเขียวกันเป็นจุดสีเขียว
อ่า นั่นล่ะถ้ามีคำซ้ำกันเขาก็ตั้งไว้หลายๆรถตั้งยายไว้เลยนะคนเกิดวันนี้ที่ใดนั่นก็แล้วแต่เพราะอยากจุดก็อยากจะให้มงคลชีวิตแก่ตัวเอง
ครับ
ต้องเอา
อืมให้เลือกสีไว้
ยังมาตั้งเนาะพ่อเนาะ
ครับ เอาชั้นเดียวหรือสองชั้นก็ได้ได้อพอได้อบอกงานบอกโยมมาละแต่งรถนะลูกเขาหุ่นจักกี่ดอกนี่ผู้เขาอยู่น้ำนี่
ใครดูมีผู้ให้ความปรึกษาเนาะ
ครับ
กันสันว่าสันคงจักดีเฮ็ดน่ะนะ
ครับครับครับเดี๋ยวเรื่องบวงสรวงเดี๋ยวข้าน้อยสิมารับอาสาบวงสรวงให้ดอก ครับเดี๋ยวมารับอาสาบวงสรวงให้ลูกเต้ามีมีทีมงานเป่าแต่สอกแต่สังให้ผู้ละอย่างดี
โอ้ครับสาธุ
ครับทำพิธีวันนั้น วันนั้นใครจะเป็น
งานครบ
อ่าวันนั้นใครจะเป็นเจ้าภาพประทัดก็เลือกเอาเด้อ ใครอยากมีชื่อเสียงโด่งดังเลือกเอาเด้อ
ขอรบกวนพ่อภาพมันแล้วเป็นธุระให้
ครับ
ก็นี่แล้วก็ขอทางยูทูบเพิ่นนี่
นี่
เออ
ที่นั่น
ครับนั่นล่ะเด้อกาทาง YouTube ต่างๆกาบอกลูกบอกเต้า บอกบอก เอฟ ซี ต่างๆพ่อแม่ครูบาอาจารย์จะบวงสรวงวันนั้นวันนี้แอะ ก็เว้าไปเอาเองเด้อเพราะว่าปู่เว้านำบ่ได้ <laughs> มื้อนี้
ผู้ใดสิเป็นเจ้าภาพ
ตกลงวันที่ ยี่สิบห้า
อ่าวันที่ ยี่สิบห้า ตอนเช้า
วันที่ ยี่สิบห้า ตอนเช้า
อ่าเริ่มต้นก็ไม่เกินสามโมงกว่าๆไม่เกินสี่โมง
ไม่เกินสามโมงเช้า
อ่าสามโมงเช้านะกำหนดเวลาไว้จากสามโมงถึงสี่โมงนะ
จากสาม
ไม่เกินไม่เกิน
ไม่เกิน
นะไม่เกินอ่าไม่เกินเพราะทำเสาก็ว่าตามตามหลักโบราณว่าสี่สิบพูนสวัสดิ์พิพัฒน์ผลเฮาก็เริ่มต้นแต่เก้ามาก็ว่าเก้าหน้าเก้าหลัง แต่เก้านาฬิกาไปถึงสี่โมงเช้านี่คือเขาจะต้องทำพิธีให้ได้ช่วงนี้อ่าต้องทำพิธีให้ได้ช่วงนี้ ไม่เกินสี่โมงเช้า
ไม่เกิน ไม่เกิน
สี่โมงเช้า
จุดศูนย์
คือถ้าเป็นไปได้สี่โมงเป้งเนี่ยสี่ศูนย์พลสวัสดิ์นี่จุดเทียนชัยเลยยิ่งดีมาก
ไอ้พากันเขาเริ่มแล้วกันดี
อันนั้นยาวไปบ่เป็นหยังใครจะลำถวายใครจะอะไรกันมันเป็นเรื่องของลูกเต้าหลานที่สิเฮ็ดให้เพิ่นม่วนซื่นโฮแซวในจิตในใจของเทพอย่าลืมว่าเทพเพิ่นก็มักม่วนคือกันกับเฮาเพียงแต่แค่ว่าเพิ่นบอกเฮาบ่ได้มีแต่เฮานี่แหละผู้ที่สื่อสารสื่อจิตได้คือปู่ย่าตายายเนี่ยอยู่ดอมดอนจังซี่ละนะกูอยากกินต้มไก่กูอยากกินนั่นกินนี่ก็ไปบอกผู้ใดบ่ได้เด้นะคันผู้ใดผู้มีจิตญาณถึงจริง ๆ ถึงจะรู้เด้ออ่าฉะนั้นบ่เอาคือสุเจ้ามาอยู่เดี๋ยวโดนเพิ่นบ่มาหาบ่ <laughs> เจ้าพากันมาอยู่นี่มันบ่มาหาบ่
เก่าไปตาพานไปผ่าน
จากเพิ่นมาบ่มาแล้วพอ
ย่างย่างผ่านก็บ่รู้ว่า
เรียบร้อยแล้วใน
ลองคนยาง
ที่ที่มือกำหนดเนาะกำหนดแล้วที่บ้านในฮอดวันที่ยี่สิบห้าเดี๋ยวจะสิได้แต่งแต่งไว้ซื่อๆว่าจะเงียบแบบใด
อืม เฮ็ดไปเลยบ่เป็นหยังนะหาผ้าคลุ้มไว้ก็ได้ หรือบ่คลุ้มไว้ก็บ่เป็นหยังเพราะเราแล้วไม่ได้กล่าวคำอัญเชิญเลย ยังไม่ได้กล่าวคำถวายอ่ะยังเป็นวัตถุสิ่งของอยู่นะถ้าขึ้นไปปุ๊บแต่จุดเทียนใช้ปุ๊บจนอันนั้นมันเป็นเริ่มพิธีแล้วนะตรงนั้นนะอืมมันเป็นการเริ่มทำพิธีแล้วนั่นนะตรงนั้นนะอ่านั่นแหละให้เฮ็ดไว้ให้เตรียมของไว้ทุกอย่างมีขาดได้ยังให้ถาม
ยี่สิบสี่
อ่าลูก
มันเรียบร้อยมันกูยางเลย
อ่ายี่สิบสี่คือตอนตอนแรกนี่ให้เรียบร้อยหมดเลย
โอ้ย
อ่ายี่สิบสี่นี่
มันหนัก มันหนักแบตเตอรี่
มันหนักเอามากขึ้นมาข้างหลังอันหอย
เอาไม่เอง
ออกข้างนั้นเออนั่น
เฮ็ดลอกเมืองเฮ็ดได้สิฮู้ดอก
เจ้าภาพเทียนชัยด้วยจ้า
อืมเจ้าภาพ ใครอยากเป็นเจ้าภาพเทียนชัยทำให้ชีวิตตัวเองสว่างไสวัยภายในครอบครัวก็ไปได้
เจ้าภาพเทียนชัยเจ้าภาพประทัด
อ่าเจ้าภาพประทัดเจ้าภาพผลไม้ต่าง ๆนั่นแหละเครื่องกิยาสังเวยนะตั้งแต่หัวหมู
ดีมอดเนาะค่ะ
อ่าหมูเห็ดเป็ดไก่ของพวกนี้อะไรแล้วว่าที่นี่ให้ทั้งนี้เตรียมไว้คือถั่วงาเด้อ
ไป
ถั่วงา
ของถวายของโต
ครับการสั้นบนนี่คือเป็นผลไม้เด้พอสั้นล่างนี่คือจะเป็นพวกพวกอ่าพวกของ
ของข้าว
ของข้าวทั้งล่างเป็น
ของข้าวใส่น้ำหอม
ธัญพืชต่างๆ
อ่าธัญพืชต่างๆ ที่เราจะโปรยจะหวาน แล้วก็ดอกดาวเรืองเด้อซื้อมาหลายๆสี่สี่สี่ไว้แต่วาน
แสดงว่าต้องได้กับตาหาเพื่อนหาพ่องนั่นแหละ
อ่านั่นแหละแห้งดีหลาย
สาธุ
อ่าเพราะว่าจะได้โปรยท่านเด้ให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นโปรยท่านให้ นะจะได้ว่านอ้อมหันมองนะมื้อนี้จะดีไปดอก
ต้องมีหัวหมูหัวหยังพร้อมบ่พ่อ
มีเพราะว่าเฮาต้องให้สัมภเวสีเขา
หัวหมูด้วยเด้อ
นะคือปู่ตาตายายทั้งล่างแหละเพิ่น
หัวหมู
พุ่มพุ่มพุ่มต้องตำเนาะ
ครับ หาภูมิทั้งต่ำให้เพิ่นได้กินได้ฉันนำครับ
เราให้เราพร้อมบ่เจ้าค่ะ
แล้วแต่ยังไง
บ่บ่ให้มีเหล้า
มีหรอ
อ๋ออันนี้แต่หมูกับ
ไม่หรอ
พิธีอย่างนี้ไม่ให้มีเหล้ามียาให้มีแต่ตาหมู
ไก่
เป็ดไก่ปลาช่อน ได้ปูมากแห่งดีคือว่าไงหมูเห็ดเป็ดไก่เราเนี่ยเครื่องกินต่างๆเนี่ย นะเครื่องเขากินแล้วเนี่ยนะ
เฮ็ดคล้ายๆ
ไม่ให้มีเหล้าไม่ให้มียากันมองใดมีเหล้ามองใดมียามองหันละม้วนกู้ฟ้าบ่ได้ไปใช้ดอก
คล้ายๆภาค
แม่นอยู่จ้ะม่วนเป็นม่วน
เมาอะ
เออม้วนกู้ฟ้า
คล้ายๆภาคกลาง
อ่าไม่เอาผมไม่เอาเห็นแต่ปาร์ตี้เทพเป็นบ่นั่นน่ะเอาญาติกันย้อนนี่บ่ <laughs>
ถ้าหมากองยาเด้จ้ะ
อันนั้นเท่าจัดมาไว้หลายเท่าไหร่ยิ่งดี
อ๋อเอาเขียนคำ
อืม
อ่า
หมากองยาพร้อม
บุหรี่แล้ว
ว่ามีญาติโยมเนาะพ่อเนาะเพิ่นว่า
น้ำส้มน้ำหวาน
ครับ
อยากอ่าร่วมทำบุญนำเป็นเจ้าภาพกลองยาว
โอ
กลอ้งยาวนี่ต้องบวงสรวงแล้วค่อยแห่
ครับ บวงสรวงแล้วค่อยแห่เพิ่นเข้ามา
อ๋อ
ครับเอาเมื่อนั้นที่มือเดียวให้จบเลยแห่งดีนะพวก
จะได้บอกเวลาเพิ่นได้ถูกเนาะพ่อเนาะ
อ่านั่นแหละคือตอนเช้าอ่าเก้าโมงถึงสี่โมงนี่คือเริ่มทำพิธี
บ่บ่บ่เกินสี่โมงเนาะพ่อเนาะพิธี
ครับบ่เกินสี่โมงพิธี
คันถ้าสมมุติเพิ่นเอามาฮอดพี่เฮาแห่อ้อมศาลานี่ก็ได้เนาะ
ครับ ครับครับเนี่ยแหละอ้อมนี่แหละ
ทำนี่ก็ได้
อ้อมแล้วเฮาก็เชิญเพิ่นขึ้นประดิษฐานเลย นะครับ ถือว่ามื้อนั้นเป็นการวางศิลาฤกษ์นะ
เพราะว่าประตูโค้งคิดว่า
เพราะว่ามันได้เรื่อง
สิเปิดบ่ทัน
โอ้
ได้ที่
ครับ
เก่ง
สร้างเพิ่นสองคนนึงเนาะล่ะอยู่
ก็ทันเฮาก็บ่เป็นหยังเฮาเข้าหม้องใดก็ได้
มองได้ก็ได้
ครับนะ
มันบ่ใส่ปัญหาดอกเบี้ย
ตรงนั้นว่าแต่มีประตูเข้า <laughs> แต่สูงปานใดเพิ่นก็ใส่สลิงขึ้นไปเทิงพุ่น <laughs>
เดินทาง
เอาตามนั่นล่ะเด้อ YouTube ทุกๆช่อง
ครับ
นะก็ไปบอกกล่าวเล่าสิบให้เอฟซีสุเจ้าทั้งหลาย
เขียนหมดไป เขียนหมดแล้ว
ให้มาซอยกันให้ค้ำให้คูณย่อเอาดิ คูณย่อเอาเรื่องสุเจ้านี่ล่ะ นะสุเจ้าย่อหยังสุเจ้าได้อันนั้น อ่าคือสุเจ้าละมาย่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ย่อวัดย่อว่าสุเจ้าก็หุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมภายในชีวิต ก็ขอให้ยอดไลค์ ยอดกดซับสไครต์หยังต่างๆขึ้นล้านฮอดล้านล้านวิวสุผู้สุคนเด้อ
สาธุสาธุสาธุ
ค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมเด้อค่ะวันที่ยี่สิบห้านะคะเพิ่นจะมีพิธีบวงสรวงอยู่ที่วัดพระนิรนามเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
อืมค่อยๆเฮ็ดไปว่าค่อยๆเฮ็ดไปมันบ่มีผู้ใดเฮ็ดเที่ยเดียวได้ดอก